สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ อยู่บนรถเรากำลังจะเดินทางไป ที่เยี่ยนไทชานค่ะทุกคนเพราะว่าวันนี้นะคะมีเอ่อเรียกว่าอะไรนะตุน
您正在前往二零二五年高德状元榜上榜景点，准备出发。
ท่านทูตเหรอ
ร้าน
全程十九
อ๋อ
สถาน
公里，
สถาน
ทูต
大约需要
ทูตมัน
สถาน
二十九
สถานทูต
ทูตท่านทูตนะคะเขามาที่ Fuzhou นะคะ
分钟。三百米后掉头，
แล้วเขาก็อยากเจอเด็กไทยแล้วก็ไป
请进入左侧拓宽车道，即将掉头。
กินข้าวด้วยกันนะคะที่เยียนไถชานแล้วก็ไปถ่ายรูปร่วมกันแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นไง
掉头，掉头后右侧公交车
แอบบอกว่าร้านอาหารที่ไปกินอ่ะ
到当前可通行。
ดันเป็นร้านที่เราเคยไปกินแล้วก็คือที่ไปกินกับเราซื้อตอนนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่าคือร้านมันอร่อยมากทุกคน แสดงว่าร้านมันมีชื่อเสียงมากจริงๆใน Fuzhou นะคะใครมาก็ต้องไปกิน
อืม
沿当前道路继续行驶一点七公里。
ร้านนี้นะจ๊ะ โอเคไปเจอกันตรงนู้นดีกว่า ตุน
掐指一算，接下来连续通过两个绿灯。
นี่นะคะสมาชิกในการเดินรถของเราวันนี้เย้
จริงๆเขามีเยอะมากนะ แต่เขาไป
อ๋อใช่
เราเยอะแต่ว่า
เราเยอะ
限速五十。
รถเราได้แค่ห้า
ใช่คือวันนี้จะบอกว่ามอเราไปทุกคนทุกคนเท่ากับ
一点五公里内有多个电子眼，转盘
มอเราคนไทยอะเอา
规定车道行驶。
ทั้งงอ
สองหมื่นคนเนี่ย
เออ
ของเราคนไทยนะคะสามสิบแปดคนไปหมด แล้วก็มี
保持直行，走右侧第二、第三车道。
อีคือแล้วก็มีหมินเจียงนี้ด้วยนะคะก็ก็คือการรวมคนไทยนั่นแหละ
一点三公里内
ไปกันดีกว่า
有多个不礼让行人拍照。
นึกว่าไทย festival
วันนี้ไม่มีแดดเลยทุกคน
อยากให้มีแดด
เห็นภูเขาชัดมาก
แต่เมื่อคืนมันบอกว่า
ที่บิวกินเคยจัดอ่ะ
เออ
อ๋อตรงนี้เหรอ
ใช่
เพราะมันมีอยู่หอเดียวไงที่นี่
อันนี้อันนี้
มาถึงที่เยี่ยนไทชานแล้วนะคะ
เอ้ย
คนไทยเยอะมากตรงเนี้ย
เย้ใช่ คนไทยเยอะมากค่ะ
ฉันจะไปลองค่ะ
ข้างหน้าก็มีคนไทยนะคะ สวัสดีค่ะคนไทย ไปค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังหาร้านอยู่ซึ่งจำไม่ได้ว่าร้านอยู่ตรงไหนแล้วนะคะ
เอ้ยไอ้หาที่ไหนปะ
แต่ว่าเดี๋ยวเดินหาก็เจอ เปิดแมปเอาไป
ถ้าอยู่ข้างหน้า
ถึงแล้วทุกคนร้านนี้ อ้าวเหรอ
เออ
เอ๊ะ
เขาไปติดรถแล้วเขาไปใช้ทางอื่นเหรอ
ของเราน่าจะขึ้นทางด่วนมาเว้ยมันเลยคืออันนี้ปะไม่รู้อะนี่นะคะ เราเหมาเลยเหรอ เราเข้าไปได้เลยเหรอ
ฉันเป็นคนฉันเป็นไอ้พวกมันเข้าไปแล้วอ่ะ
ขึ้นไปชั้นสองเลยค่ะ ว้าว ร้านเขาได้มิชลินนะทุกคน ไม่ธรรมดาจะไปเจอคนไทยจำนวนมากเลยอะตื่นเต้นมาก อ๋อ มันเป็นบุฟเฟ่ต์เหรอ ก็ไม่นี่ เปลี่ยนชานมีคนท่านทูตนะคะ
ไม่มีค่ะไม่มี เรียนอะไรกันอ่ะ ถ้ามันจะทำมันก็ทำอ่ะแต่เพียงแต่ว่าให้รู้ว่า มันติดต่อได้
น่ากินมาก
มันพูดคุยได้มีอะไรโทรไปหาพี่มันจะหาหนทางช่วยจนได้แหละมันไม่มีอะไรที่มันสามารถจีนไม่ได้
น่ากินนะ
จะเรียกเด็กแต่ละคนของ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 แต่ละประเทศไปแต่ว่าเอาเอาตัวแทนอะ
อร่อยอร่อยอร่อยมาก
เราก็เอาตัวแทนไม่ใช่ทั้งหมดแล้วเราเข้าไปดูงานได้ป่ะ
ใช่แต่มัน มาก
หรืองานมันเป็นงาน
เออว่าเขามาแค่แป๊บแป๊บอะครับไม่ได้มานานอะไรขนาดนั้น
น่ากินมากทุกคนของมันอลังการสุดๆ
อืม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ผัดเส้นทุกคน อลังการงานสร้าง นี่อันนี้อร่อยมากทุกคน
เขาจะให้คิวเช
อร่อยมาก
แต่แต่ตอนนี้ขึ้นแล้วคือผมไม่ได้ซักมาตลอดหนึ่งปีนะไม่ได้ซักมาเลย ใช่ตอนนี้ก็เชิญแก้เชิญขวางแล้ว
มีข้าวมีมาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วทุกคนเยอะมาก
เราไม่รู้จักตัว
นี่ค่ะทุกคนปลาน่ากิน
พี่จุ๋มไหนบอกไม่มีงบ ทำไมสั่งเยอะ
ร้านนี้ได้มากสุดรู้สึกจะแปดโต๊ะ ที่เคยคุยกับเขาอะ ดังนั้นต่อให้สมาชิกคนละพรรคเราเพิ่มมากขึ้นก็ยังได้อยู่
หนวง ปลาหมึกอันนี้แหละของดีทุกคน
โซ่ใช่ไหมย่านแบบ
เอ
เขาบอกว่า
มอเรานะคะมอเรา มอเรา มอเราแล้วก็อันนี้เป็นอีเคอร์ป่ะ
เศร้าเนาะ
เดี๋ยวอะไร
เดี๋ยวเราแลก
อร่อยมาก
จ้า
คือของแบบนี้มันแบบ
หวานละ
มันต้องร่วมกันน่ะ
เทศกาลไทยเลยอะครับเนาะเป็นออกเป็นเทศกาลจัดเป็นเทศกาลเลยแต่ว่าได้เท่าไหนก็
ผลไม้น่ากินมาก
ขายอาหาร
จะใช่ครับมีขายอาหารแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้รวมแค่เทศกาลของประเทศไทยนะครับเป็นเชิญชวนต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นเออลาวอะไรอย่างเงี้ยครับเรามีหลายประเทศอยู่ในมหาลัยอะครับแล้วก็เอ่อมี
เขาไม่ได้ให้ general public เข้าดูนะ เขาไปจัดตั้งนักเรียนกลุ่มนักเรียนจากที่ไหนเราไม่รู้อะมาแบบว่าผูก ผูกแดงมาเลยอะผูกอะไรอย่างนี้มาแล้วคือคือจัดตั้งอะซึ่ง ถามพี่อะมัน defeat the purpose ไงคือเจตนาของเราอะมาเพื่อให้เป็น people to people connection ใช่ไหมคือเป็นการเชื่อมโยงระหว่างประชาชนไทยประชาชนจีนเอาความสุขมาให้ดูการแสดงแล้วกลับบ้านไปนอนฝันดีอะไรเงี้ยมันไม่ตอบโจทย์เพราะว่าพอมาถึงมีมือตบมีป้ายไฟ ไม่มีการถ่ายรูปไม่มีการอะไรโอ้เยอะแยะ ว่า
อยากให้มีที่ Fuzhou จริงๆเนาะเด็กเด็กที่นี่ก็เยอะมากจริงๆครับ
ปีหน้าก็มีนะ งบหน้าตัดสินเนี่ยแต่ยังไม่
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะอันนี้ สวัสดีค่ะ ทักทายก่อน สวัสดีค่ะ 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 เอาทีวี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนไทยอันนี้ว่าเราหมดเลยสวัสดีค่ะ เขิน นี่นะคะ คนไทย คนไทยอันนี้เป็นมอเอิงสวัสดีค่ะ มาจากมออะไรกันคะ อีเคออ๋อค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ในโต๊ะเรา อันนี้อีเคอนะคะมอหมอ คุณหมอทุกคนเลย
แล้วมอเราคนอย่างเยอะ ประมาณล้านคน
ฟูชิต้าเหมือนกัน
โต๊ะไหนไม่มีฟูชิตะ
มินเจียงมีสองคนค่ะทุก ของเราคนเยอะมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
มีอะไรติดต่อไปนะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
เดี๋ยวเจอกันไหมคะ ใช่แบบเป็น
โคตรจะสด
ใช่ เป็นอาหารสดเลยอ่ะ
ใช่อันนี้เป็นชั้นชั้นสั่งอาหาร
เขา เออฉันสั่งอาหาร
ทุกคนจะกินอะไรมาต้องมาชั้นนี้ก่อน
จริง เลิศมาก เนี่ยซิงเซียนซิงเซียนเออซิงเซียนซิงเซียนอ๋อซิงเซียนทอก็ซินเซียน
ซินเซียนนะ
อันนี้คือร้านที่ใครมาต้องมากินนะทุกคน
อ๋อเพราะว่านี่ไงมันเขียนว่าซีฟู้ด
เออ
เนี่ยหมิ่นเว่ย
ไห่เซียนเลิศอร่อยมากร้านหรูหรามิชลิน นี่กินเสร็จแล้วทุกคนร้านนี้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวไปเดินเล่นต่ออีกนิดนึง นี่แฟชั่นยังเหมือนเดิมอยู่เสมอ
แต่ว่าจำนวนคนน้อยกว่าที่เราเคยมา
ใช่ตอนนั้นเพียบอะ แต่มันสวยนะเนี่ย
สุดๆไปเลยล่ะ
นี่น้องฝ้ายนะคะ น้องใหม่ของเรานะคะ มาเดินเล่นด้วยกัน
ส่วนนี้น้องอ้ำน้อง น้องเก่า
น้องอ้ำหน้าเก่า
ใช่สิหนูเก่าแล้ว
หน้าหน้าใหม่ไปอัพมาแล้ว
เด็กเก่าเล่าใหม่ อ๋อ
อันนี้เรามาถ่ายรูปกันนะคะ
มันร้อนเกิน
อร่อยไหมอาหาร
อร่อยมาก
อร่อยอร่อยมาก เรากินกันแบบว่าอิ่มหนำสำราญ
น้องอ้ำมาใหม่สวยกว่าเดิม
เดี๋ยวไปถ่ายรูปเดินเล่นในเย็นถ่ายชันกันดีกว่านะจ๊ะ เดินป๊อปมานะคะทุกคน ของเยอะมากดูสิน่ารัก มาเวลาหนึ่งคือดอกไม้น่ารักมากเก้าสิบเก้า น่ารักไหน
ที่มันเคยฮิตอยู่ช่วง
อ๋อ อ๋อ อันเนี้ยเหรอ
ใช่
ว้าวเป็นของน่ารักทั้งนั้นเลย แต่ว่าเราไม่มีตังค์ ดูสิ
มันผักอันนี้มาเหรอ
เออ
มันไม่ใช่ไหมนะมันไม่ใช่ไหมพรมนะเว้ย มันเป็นเหมือนผักตบชวา
เหรอ เออเออเออ สารนะ
สาร
เฮ้ย หน้าคุ้นคุ้น หน้าคุ้นคุ้น น่ารักมาก โอ้ยน่ารักมาก หกสิบเก้า